คิตตี้คริสตนาภรรยา เอสกันตพงศ์โพสต์คลิปลูกสาว น้องวาเลนติน่า ตะโกนสุดเสียง ร่ำลาคุณยายบินกลับต่างประเทศ จากกรณีข่าวพระเอกดังเอสกันตพงศ์บำรุงรักวูบหมดสติกลางงานดีเบตไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม กระทั่งเมื่อวันที่ 22 มย.ที่ผ่านมาได้มีการแถลงว่าเอสกันตพงศ์ฟื้นแล้วหลังจากสลบไปประมาณ 8 วัน โดยเอสกันตพงศ์ป่วยเป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน การทำงานของหัวใจผิดปกติ คือการเต้นของหัวใจผิดจังหวะขั้นรุนแรงณขณะนั้นคุณเอสอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างมาก ซึ่งขณะนี้ก็กำลังฟื้นฟูกันต่อไป ล่าสุดทางด้านคิตตี้ภรรยาเอสกันตพงศ์โพสต์เสียใจร่ำลาคนสำคัญต้องบินกลับต่างประเทศ โดยทางด้านคิตตี้และลูกสาวน้องวาเลนติน่าได้ไปส่งคุณยายกลับประเทศเยอรมนี โดยทางด้านคิตตี้ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า "Bye bye Omi today Valentina and I sadly had to say goodbye to my mom as she has to fly back to Germany. It has been 4 weeks that she continuously was supporting and encouraging us at S Kantapong and also help taking care of Valentina at valentina.erica.b. I couldn't have done it without you, Mom. We love you so much เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Love Family เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบุมรุงรัก Family เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Bye bye เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคาเตคิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Granddaughter เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวาเลนตินาเอริกับ Bye bye Omi วันนี้วาเลนติน่าและฉันเสียใจที่ต้องบอกลาแม่ของฉันเนื่องจากเธอต้องบินกลับเยอรมัน เป็นเวลา 4 สัปดาห์แล้วที่เธอคอยสนับสนุนและให้กำลังใจ S at S Kantapong อย่างต่อเนื่องและยังช่วยดูแลวาเลนติน่า @valentina.erica.b ฉันไม่สามารถทำได้ถ้าไม่มีคุณแม่ พวกเรารักคุณมาก